สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาเจอกันอีก อี พี หนึ่งครับ อี พี สามครับ การประกอบ ฝาวาล์วครับ และการตั้งวาล์วครับ ตั้งวาล์วด้วย feeler gauge นะฮะ นะฮะ feeler gauge ตัว feeler gauge ตัวเนี้ย หาซื้อได้ทาง Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาตั้งแต่ เจ็ดสิบ บาทจนถึง สามร้อย สี่ร้อย ครับ แล้วแต่ ตัวนี้ผมก็สั่งจาก Lazada ครับ ตัวละ เจ็ดสิบ กว่าบาทครับ ค่าขนส่งพร้อมค่าขนส่งจะอยู่ที่ร้อยกว่าบาทนะฮะ feeler gauge เอาเข้าเรื่องเลยแล้วกันครับ มาดูใกล้ๆครับ การประกอบฝาสูบครับ เครื่องยนต์ สี่จังหวะ อเนกประสงค์ ครับ นี้ ทุกครั้งนะครับ การถอดและประกอบทุกครั้ง จำเป็นต้องเปลี่ยนประเกนทุกครั้งนะครับ ถ้าประเกนใหม่ ไม่จำเป็นต้องทากาวนะครับ ถ้าประเกนเก่า ถ้ามัน ยังไม่ฉีกไม่ขาด ก็จำเป็นต้องทากาวทีบอลครับ ทีบอลขาวครับผม แต่ตัวนี้ประเกนใหม่ผมเทสให้ดูนะฮะ เช็ดแล้วประกอบลงเลยครับ นะ ตั้งไว้ที่ลูกสูบตำแหน่งอับสุดนะครับ ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ลูกสูบ ขึ้นสูงสุดนะครับ นะครับ สังเกตง่ายๆ ร่องริมจะนอน อยู่แนวนอนนะฮะ นะครับ ลูกสูบอัดสุด นะครับ ทำการประกอบเลยครับ อย่าใส่กลับข้างนะครับ ช้าๆครับ โอเคท่อครับ นะเดี๋ยวลืมบอกไปครับ มันจะมีบูทครับ บูท ต้องดูดีๆนะครับ มันจะอยู่สองข้าง ข้างล่างครับ นะค่อยๆใส่ไปเลยครับ น็อตเบอร์สิบสอง ใส่เข้าไปง่ายๆครับ กุญแจขันได้เลยครับ ขอหมุนหน่อยนะฮะ ไม่ถนัด ทำการขันทะแยงนะครับ กันฝาสูบกล่องครับ ขันให้ตึงมือก่อนครับ จะอัดแน่นเลยครับ แน่นเลยครับ นะครับ สังเกตดูนะครับ เครื่องยนต์เล็ก ห้าแรง หกแรงนะฮะ มันจะมีบูท รองนะครับ รองหัววาล์วหมวกวาล์วบูทหมวกวาล์วครับ จะอยู่ด้านไอเสียครับ แต่ตัวนี้ มันหายไปครับ จะเป็นต้องมีทุกครั้งเลยนะครับเวลาใส่ เวลาถอดเก็บไว้ เก็บไว้ดีๆครับชอบหายครับ วิธีการประกอบตั้งขึ้นเลยครับ จะมีก้านกระทุ้งนะครับ ก้านกระทุ้ง นะฮะ สอดเข้าไปมันจะมีรูครับ สอดเข้าไปตรงๆครับ นะครับ ดูตำแหน่งนะฮะมันจะ มันจะลงไปเสมอกันเลยครับตำแหน่งอัดสุดนะฮะ แล้วเอา กระเดื่องวาล์วครับ กดเข้าไปลงร่องเลยครับ กดวาล์วได้เลยครับ นะฮะ กด สังเกตดูดีๆนะฮะจะช้าๆหมุนช้าๆเนี่ยฮะ นะครับ เนี่ยครับ จังหวะโอเวอร์แลปครับ ถ้าอัดสุดขึ้นไปฮะ คือผมไม่ได้ถอดหัวเทียนออกครับมันจะหมุนยากหน่อยเดี๋ยวจะเอาล้อแม่เหล็กเข้าใส่ นะครับ นะครับดู การทำงานของวาล์วครับ อาจจะอัดแน่นหน่อยครับ เอาหัวเทียน หัวเทียนไม่ได้เอาออกครับ มันจะฝืดหน่อย สังเกตดูครับร่องริม ถ้าอัดสุดจะอยู่แนวนอนเลยครับ เนี่ย ตำแหน่งนี้ฮะอัดสุด อัดสุดเวลาตั้งวาล์วนะครับ ตัวกระเดื่องวาล์วจะต้องไม่ยก ไม่สามารถจะยกได้ครับ ถ้าตั้งในจังหวะ overlap เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะฮะจังหวะ overlap คือจังหวะที่วาล์ว ไอ ดี และวาล์วไอเสียกำลังยกครับเนี่ยฮะมันจะตั้งไม่ได้ครับผิด mark ครับ หลักการทำงานของเครื่องยนต์สี่จังหวะคือเครื่องยนต์หมุนสองรอบ หมุนสองรอบนะครับ มันจะได้งานหนึ่งครั้ง มันจะต้องได้ตั้ง mark อยู่ที่จังหวะอัดสุดพอดีครับ เนี่ยสังเกตง่ายๆเลยครับ จังหวะนี้นะครับเนี่ยฮะ กระเดื่องวาล์วจะไม่ขยับครับ ทำการตั้งวาล์วครับ โดย feeler gauge ครับ นะฮะเดี๋ยว ตามค่ามาตรฐานของมันเลยครับตรง ไอ ดี ไอ ดี ไอเสียครับ ไอเสียจำเป็นต้องห่างกว่า ไอ ดี ครับไอเสียห่างกว่า ไอ ดี ไอเสียเพราะว่า ไอเสียมันร้อนกว่าครับ การขยายของเหล็กมันจะ ขยายตัวได้มากกว่าครับจำเป็นต้องตั้งให้ห่างกว่าครับ ตามค่ามาตรฐานของโรงงานคือวาล์ว ไอ ดี ครับ จะมี เนี่ยครับวาล์ว ไอ ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ครับ หรือบวกลบไปเล็กน้อยก็ได้ครับ ถ้าวาล์วไอเสียต้องห่างกว่าครับใช้ feeler ที่หนากว่า ศูนย์จุดสองศูนย์ ครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวจะมาลองตั้งดูครับ วาล์วไอเสียตัวนี้นะฮะ ได้ไหมนะฮะ ใส่ไปก่อนนะครับ เบอร์สิบกับเบอร์สิบสี่ครับ วิธีการตั้งครับดึงออกก่อนครับตัวนี้จะฝืดหน่อย เบอร์สิบสี่เบอร์สิบครับ เนี่ยฮะ คลายตัวเบอร์สิบสี่ออกครับ คลายจะห่างนะฮะ ตั้งห่าง เดี๋ยวดูชัดๆครับ แบบ ตั้ง ขันออกครับ เบอร์สิบสี่คลายออกแล้วขันเบอร์สิบ ล็อกไปครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับขันชนกัน แล้วมาวัดอีกทีหนึ่งครับ นะฮะได้ ได้ระยะ พอดีครับ นะฮะ ระยะดูการยกขึ้นยกลงครับ ใช้ความรู้สึกนิดนิดหน่อยครับ จะห่างกว่า ไอดีครับไอเสียจะห่างกว่า เหมือนกันครับตั้งอีกตัวหนึ่ง นะฮะ ได้พอดีเลยครับ นะฮะ พอได้ปุ๊บได้ระยะปุ๊บ จับตัวเบอร์สิบสี่ครับ ขันเบอร์สิบเข้าชนเลยครับ ง่ายๆครับ มือใหม่ก็ทำได้ครับ จับยกครับนะฮะได้ระยะพอดีครับ ระยะไอดีไอเสียครับ ไอเสีย นะฮะ ไอดีครับ นะ ครับการตั้งวาล์วครับ อี พี สองครับ ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับตู่บริการครับสวัสดีครับ